บ้านไปไหน
ไม่มีใครไดีหรอก
มึงมันขี้
อยู่วะ
เหมือนมันติดสปอตไลท์ใหม่
เออใช่เพราะว่าปกติไม่เห็น มันเป็นที่จอดรถบรรทุกไง เขาน่าจะกันรถมันแบบมาโดนขโมยดูดิจอดกลางไฟ
อืม
คุณ
โอ้ยปวดหลังจังวะ
คุณพี่บังเป็นเอด
<laughs>
อะไรวะ
นั่งเลยอยู่ที่ทุเรศ
แล้วแม่งเลอทีเป็นกลิ่นที่มันแดกไปของเลย
โอ้โห สกปรกจะ แดกขยะเข้าไปไงไอ้เหี้ย
แดกกทอ่ะ กินกทเข้าไป
มาทุกคนเข้ามาแล้วกดจิ้มหน้าจอที่ตรงนี้เราไม่ได้มากันนานไหม
โอ้โห
2 ปีปะ
เออได้อยู่
เออเราลองไหมลองเว้นสักปีหนึ่งอ่ะโคตรอยากรู้เลยว่าสภาพมันจะแบบ เป็นยังไงต้นไม้น่าจะขึ้นเยอะอยู่อะไร
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
กบร้อง
นี่อยู่กลางทุ่งนา
กบร้อง กบร้องกบร้อง
เออกูเนี่ยปวดท้องว่ะ ทุกคนกดจิ้มหน้าจอครบแต่งครบร้านแล้วใครเขามาจอดรถบรรทุกข้างหลังอะสว่างไฟสว่างโล่เลยนะ
ใช่
เขาก็น่าจะกลัวขโมยแหละแต่ไม่มีใครอยู่นะเดี๋ยวจะไปล่า ที่จอดรถบรรทุกอุ๊ย ไอ้ก้อนไหวปะเนี่ย
กบ กบสองตัวเลย
ไม่ไหวก็บอกกูได้นะ
กบสองตัวเลยอ่ะ
ก่อนมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวแม่งมีคนถามอีกมาไหมมาไหม
ฟังก่อน ฟังก่อนฟังก่อน กบสองตัวเลย
ไหวเปล่า
ไหวอยู่
ไหวอยู่ ไหวอยู่ฮะ
ไหวอยู่
ไอ้เหี้ย คือ เราต้องตั้งกฎแบบพี่บัง
เออ
คือใครแม่งแบบว่า
ไอสัตว์หูรูดแม่งไม่ดี
<laughs>
ไอ้เหี้ยแต่ละคน
ใครแบบว่าเดินแล้วมีปุ๊ดแบบ ปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดอย่างเงี้ย
เออ
หัก
ใช่
เงินเดือน
คิดถึงพี่กรณ์จ้าบล็อกจ้า ไอ้เหี้ย กูจะบล็อกแม่งให้หมดเลยแต่ช่องใครก็เอาเหอะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห
ไอ้สัตว์กูว่าลง TikTok ไปตดเถอะ อย่าไปไลฟ์เลย
ดีนะ
นั่งเด็กตั้งนานเลยสัตว์
ดี TikTok มันไม่มีกฎแบบว่าตดแล้วโดนแบน
เออ ไอ้เหี้ย
ไม่งั้นได้ขึ้นใหม่
ขอบคุณครับคุณนุ่นกับ น้องดารุณีขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณของขวัญทุกช่องทางเลยนะทุกคนระหว่างนี้ฟังเสียงตดพวกเราไปก่อนจ้า ไปขี้เถอะไอ้เหี้ยจริงไอ้เหี้ยแม่งสมควรไปขี้กันไอ้เว้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เสียงจากในบ้านเหรอ
เออชัดเลย ทำไมไอ้ห้องไอ้เนี้ยเดี๋ยวมีประตูบ้างเดี๋ยวไม่มีประตูบ้างวะพี่
เออ มันเปลี่ยนไปทุกไอ้นี่เลยวะทุกทัวร์นาเมนต์
ทุกคนมาแล้วสวัสดีเพื่อนๆด้วยครับมาเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะฮะก็ขอบคุณอ่ะพูดเดี๋ยวพูดรวมๆเลยดีกว่าสำหรับช่องทาง
อ่ะ
TikTok ก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับผมนะที่ร่วมอวยพรวันเกิดไม่ใช่ว่าไม่ได้ตอบใครหรือไม่ได้อ่านคอมเมนต์
ครับ อืม
อ่านทุกคอมเมนต์
อืม
แต่คนคอมเมนต์เยอะมากผมก็เลยถือโอกาส ตรงเนี้ย
อืม
ขอขอบคุณเฉพาะใน TikTok ก่อน
อ่า
เอาเป็นช่องทางทีละช่องทางไป
อ่าจ้ะ
นะฮะขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่
ปวดขี้ว่ะ
อวยพรโอ้ยมึงไปไหมเนี่ย
ขอไปขี้ก่อนนะ
เออ
อ่ะนะครับผม
แอบให้ดีเหอะไอ้สัตว์กูจะส่องกล้องเข้าไลฟ์ให้ดูด้วยนั่ง
ปล่อย
นั่งตูดขาว
ทุกคนไม่ต้องถามนะว่าไอ้กรไปไหนให้ปล่อยให้มันเข้าห้องน้ำก่อน ขอบคุณทุกคนทุกคำอวยพรนะผมขอให้คำอวยพรที่ทุกคนอวยพรเนี่ยย้อนกลับเข้าหาตัวเองแต่สิ่งดีๆคิดสิ่งใดขอให้ทุกคนสมปรารถนามีความสุขมากๆเจริญรุ่งเรืองทุกหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียนนะครับ
อ่า ใช่ครับ อืม
ขอให้ทุกคนที่ดูรายการพวกเรามีความสุขและเราจะสร้างผลงานไปตลอด
อืม
ใครที่ดูอยู่แบบว่าเป็น baby ก็เติบโตไปพร้อมพวกเราส่วนใครที่เป็นผู้ใหญ่ก็คอย
ใช่ครับ
support พวกเรานะครับผมนะ
อ่าใช่ครับ
เราจะทำเขาเรียกว่าอะไรเราจะผลิตผลงานเนี่ย ให้ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆสำหรับ
ใช่ครับ
คำอวยพร
ใช่ครับ
ต่างๆนะฮะ อ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมวันนี้สถานที่ที่พวกผมมาก็คือ5อาถรรพ์
อืม
บ้าน5หลังซึ่งโอ้โหรายการใหญ่รายการดังมากันหมดเลย
ใช่
พวกเราย้อนกลับมาที่นี่เพราะว่าเนื่องจากเราไม่ได้มากันนานพอสมควรหลายอาทิตย์
ใช่ใช่
และอีกอย่างหนึ่งคืนนี้เป็นวันเกิดผมแล้วก็มันเข้าเขาเรียกว่าอะไร25
เฮ้ยเบญจเพสนี่หว่า
เบญจเพส
มันเบญจเพสนี้เขาจะแบบว่าเกี่ยวกับวันเดือนเขาเรียกว่าอะไรอายุ25ไง
ใช่
ไอ้แบงค์มึงก็มีเหตุใช่
ใช่
นี่
เออ
รู้เรื่องพูดไม่ได้
อ่าเออ เออของฉันก็มีเหตุ
พี่แล้วอันเนี้ยพูดเลยอันนี้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แต่งหรืออะไรนะเมื่อคืน
อ่า อ่าว่า
ผมเกือบตกทางด่วน
พูดเป็นเล่น
จริงปะเนี่ย
อันนี้จริงก็คือเดี๋ยวขอเล่าให้ฟังอันเนี้ยตอนแรกผมเป็นคนไม่เชื่อแต่พอเจอเหตุการณ์เมื่อคืนน่ะก็ยังไม่ถึงกับเชื่อ
อืม
100% แต่ก็ 50ก็คือเมื่อคืนน่ะผมไปเส้นแฟชั่นไอแลนด์
อืม อ่า
ซึ่งจะไปหาเพื่อนในปิ้น
อ่า
ผมกับปิ้นก็ผมมาขับแล้วปิ้นก็นั่งอยู่ข้างๆใช่ไหมดู GPS ใช่ไหม
อืม อ่า
ว่าจะไปแฟชั่นไอแลนด์แล้วทีเนี้ยมันมีทางที่เป็นมันไม่ใช่ทางด่วนหรอกแต่มันเป็นทางสะพาน
อ่า
อ่า
แล้วมันจะเป็นแยก
อ่า
ก็คือเหมือนกับว่าซ้ายลงแฟชั่นขวาลงรามอินทราอะไรเงี้ยมันจะมีตรงกลางที่เป็นแบบ
อ๋อ อ่า
เป็นเขาเรียกอะไรนะ
โนรอก่อนนะ
ได้
อ่ะ
เป็น ตรงกลางอ่ะ
อ่ะเกาะกลางเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกาะกลางเกาะกลางก็คือถ้าล่วงลงไปก็ตกลงไปเงี้ยก็เมื่อคืนอ่ะผมรู้สึกว่า ดู GPS อ่ะแล้วมันเหมือนกับว่ามัน GPS แม่งรวนยังไงไม่รู้ใช่ปะผมก็ขับพอถึงทางแยกใช่ไหม จะเลี้ยวซ้ายอยู่ดีๆรถแม่งมาจากไหนไม่รู้ทางซ้ายมือ มาแซงซ้ายมาเลยใช่ปะผมก็เลยต้องหักหลบทีเนี้ยพอหักหลบอะเกือบไม่พ้นไอ้เกาะกลางก็คือถ้าไม่พ้นก็ไม่มีผมยืนอยู่ตรงเนี้ยวันเนี้ย
อ่า อ่า โอ้ยนี่นะเบญจเพสนะ
ก็เลยแบบว่าไอ้เหี้ย ก็
ต้องระวังตัวนะ
เลยแม่ง ก็เลยแบบเฮ้ย ก็ทำอะไรก็ระวังระวังบางทีอ่ะมันอาจจะ ไม่ได้เกี่ยวแค่เบญจเพสการใช้ชีวิตของคนเราอ่ะ
ใช่
มันไม่เหมือนกันผมบอกกับทุกคนว่าระมัดระวังตัวสำคัญที่สุดนะฮะก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วกันนะครับอ่ะจะได้ไม่เสียเวลาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคนเชื่อมีคนไม่เชื่อมีใครไม่เชื่อดูเพื่อความบันเทิงใครที่เชื่อก็อยู่ที่ท่านจะคิดใครจะว่าจะฉากคอนเทนต์แล้วแต่พวกท่านจะคิดเลย
ใช่ ใช่ อ่า อ่า
เราไม่เคยมาแบ่งแยกความคิดใครพี่บังได้เอาฟอร์เฟลใช่ปะ ได้มาปะ
โนจะใช้เหรอ
เออไม่ไหวพี่
เออแม่งเยอะ
วานหน่อยพี่วานหน่อย อ่ะนี่ฮะบ้านห้าหลัง ซึ่งหลังที่เราจะไปคืนนี้ก็คือหลังที่สอง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย
ใครมีคนปะน่ะทำไมใครมาตากผ้าหรือเปล่า
พี่อะไรเชียว เฮ้ย
เฮ้ย
พี่บัง อะไร ไอ้เชี่ย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะเห็นป่ะมีใครเห็นเลยป่ะ เฮ้ยหายไปหายแวบไปเสี้ยววิเลยอ่ะ
เฮ้ย
อะไร
มันมีเหมือนคนตากผ้าตรงหลังคาตอนแรกพี่บังไอพี่แบงค์กับผมมาทักอยู่
อะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันหมดเลยวะ
เออ เฮ้ยแต่มีคนบอกสบายเหรอ
เออสบายว่ะ
ไอ้กอนทันไหมถ้าไม่ทันกูจะเดินก่อนนะ
ให้มัน
เออไปขี้ก่อนไป
เอออย่าไปเร่งมัน
โอเค เดี๋ยวหูรุดพังเดี๋
ปล่อยมัน <chuckles>
ยว มีใครอยู่ในบ้านหลังที่สองไหมครับ
คนจรปะวะ
เออ homeless พี่แบงค์ทาปะ
ได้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 
เดี๋ยวนะเมื่อกี้กำลังพูดเรื่องเบญจเพสเลยเออเหมือนกันพี่
ไม่ไหวตอนแรกว่าจะไม่ทา <chuckles> ไอ้เหี้ย
ยุงชุมเจ็บ
ยุงโคตรเดือด
พี่จริงๆตรงหลังคาบ้านหลังเนี้ย เหมือน feel เหมือนประมาณว่าอยู่บนหลังคาเลยแต่มัน warp เข้าไปในตัวบ้านอ่ะ
เออ ตอนเนี้ยคอมเมนต์ลั่นเลยสบายสีชมพู
อ่ะพี่แบงค์
สบายสิกูเหรอ
โค้ชพี่มากเขาให้ไปทำบุญ
เฮ้ย
โอเคพี่อุบลเดี๋ยวโนน่าจะไปแหละครับ
เฮ้ย
ไปไหน
ไม่พี่อุบลบอกว่ายิบเบญจเพสให้ทำบุญ
ก็ตอนเมื่อเช้าอ่ะช่วง
ไหน
ก็ไอ้ปิ้นน่ะ
อืม
วันเนี้ยทั้งวันเลย โนไปทำบุญไปทำบุญ
ใช่เหรอ
ใช่แล้วผมบอกว่า ผมมันเป็นอ่ะพูดตรงๆ
ไม่เชื่อเลย
ไม่ใช่ไม่เชื่อไม่ตื่น
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับว่าไม่ไหวอ่ะไม่อยากไปเพราะว่าไม่ตื่นไง
เออ อืม
ก็เลยบอกปิ้นว่าเดี๋ยวคืนนี้ไลฟ์เสร็จอ่ะ วัดกลางคืนก็มีแค่วัดหัวลำโพงถูกปะ24 ชั่วโมงก็เดี๋ยวไปที่นั่น
อ่า อ่า ไป เดี๋ยวเราเข้าดีกว่า
เฮ้ยว่าเริ่มแปลกแล้วว่ะ
ทุกคนขออนุญาตส่องพื้นก่อนนะ
ใครอยู่ไหมครับ
ผมมองไม่เห็น ดินมันเละด้วย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะเดี๋
ทุกคนข้างหลังอ่ะ
ยวขึ้นไปดูเดี๋ยวขึ้นไปดูครับ
บ้านมีบ้านคนแต่บ้านเนี้ยไม่ค่อยอยู่แต่เขาจะเปิดไฟไว้กันขโมยเห็นไหมมันมีน้ำเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ เออ
เหมือนเป็นคูน้ำกั้น
เออต้องกั้นไว้ใช่
กั้นไว้ ใช่ ขโมยมันเยอะ
เห็นปะไอ้ที่รถบรรทุกยังต้องเปิดไฟสว่างโล่เพื่อจอดเลยเห็นปะ
ใช่ อืม
หรือว่าเราเจอขโมยหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยแต่พี่มันไม่น่ามีอะไรให้ขโมยอะ
เออ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวพวกผม3คนเดินก่อนไม่ลอยก่อนแล้วมันน่าจะ
อืม
แม่ง
ยาวนาน
ทุกคนรู้อยู่แล้วมันเดินทีแม่งพูดป้าที
<laughs> ปล่อยให้มันไปแบบสบายใจมันเถอะ
หูรูดเสื่อมสมรรถภาพ
เดี๋ยวเราไปเคลียร์กัน3คน Happy Birthday หลานโน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ผ่านช่องบางโอเคครับโอเคขอบคุณมากครับ
ก็เดี๋ยวผมขอบคุณโดยรวมเลยแล้วกันเพราะว่าผมอ่านคอมเมนต์นะอ่านทุกคนแต่ตอบไม่ได้ทุกคน
อ่า ใช่
เพราะว่าโอ้โหเยอะจริง
ใช่ถ้าตอบหมด
โอ้โหโดนอุ้ย
เราจะโดนแบะ
เฮ้ย นี่ไงล่ะ
ใครอ่ะ
มีเสียงว่ะ ขอบคุณครับพี่แก้วตาขอบคุณครับ
มีใครอยู่ในบ้านไหมครับ
มีใครอยู่ไหมครับ
ทุกคนเรามาโฟกัสเรื่องนี้ก่อนนะ
เอาตรงหน้าก่อนเดี๋ยวคืนนี้จะพยายามระวังตัว
เออ อ่ะ
คือเบญจเพสเนี่ยมันทั้งปีแล้วพี่
ทั้งปีเลย
ใช่ทั้งปี
โอ้โหเฮีย
เดือดจริงฉันบอกให้ตอนฉัน25ก็เดือด
ใช่
ฉันน่ะเกือบไปนั่นเลยโนฉันบอกให้
ใช่ไหม
อะไรอะ
เชือกหรือเชือก
เชือก ก็ตอนฉันเนี่ยที่คอไง
โอ้ก็ เอาเหรอ
เออก็หมอบอกอีกเซนเดียวถึงหลอดลมเหลือเอ้ยถึงหลอดลมของฉัน นี่แหละเบญจเพสนี่แหละ
โอ้รู้จักแต่เนี่ย เบญจมาน ที่แต่เมื่อคืนแม่งทำให้ผมแบบ
อุ๊ย
แต่เมื่อคืนน่ะทำให้ผมแม่งแบบมีความเชื่อขึ้นมาเลยอ่ะแบบไอ้เหี้ย
มันคือถามว่ามันอาจจะเป็นเพราะตัวเราด้วยหรือเปล่าใช่ปะล่ะ
รู้ป่ะ รู้ป่ะพี่
มันคิดหลายอย่าง
เออใช่แต่มันก็
มันก็สมเหตุสมผล <laughs> เออ
บังเอิญเวลาประมาณเที่ยงคืน หน่อยๆด้วยนะ
ใช่
เนี่ยคือแม่งแบบ
มันก็เป็นถ้าถามว่ามัน
คือข้าม25เต็มใช่ไหม
ใช่ก็เมื่อคืนอ่ะช่วงประมาณเที่ยงคืนผมจำเวลาได้เลยเพราะว่าผมไปกินข้าวที่ร้านแถวบ้านอ่ะ
อืม
เที่ยงคืนกว่าๆก็ตอนขับรถอ่ะประมาณเที่ยงคืน10
อืม
กว่านาทีอ่ะ
อืม ไปขึ้นก่อนขึ้นบ้านก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยก่อนตกใจ
มามามาหนูดูแม่งมาละ
มาเร็ว
เร็ว
ทุกคน
น่าจะขี้สุดแล้วล่ะตรงนี้
แต่เขามีเคสอยู่นะเขาบอกว่าพยายามลืมอายุตัวเอง
ใช่
ให้
อ๋อ
เหรอให้ลืมเหรอ
กับว่าไม่24ก็26แต่ปกติผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจำอายุตัวเองผมยังไม่รู้เลยนะว่าตอนแรกอะอายุผมเท่าไหร่ยังถามไอ้ปิ้นตลอดเลยคิดว่าตัวเอง24ถ้ามันเขาเรียกว่าการแค่แก้เคล็ดอะแบบว่าไม่ต้อง25ใครเขาเป็นคนตั้งว่าเบญจเพส25
เออ โบราณเขาว่า
โบราณเขาว่า
ชี้ไม่สุด
สวัสดีครับ
มาเดี๋ยวเราบูกันต่ออะไร
กูรู้ต้นตอแล้ว
อะไรชาว
อะไรอ่ะ
ไม่มีคนบอกว่าสบาย
โอ้ย
รูปปั้นนางรำ
เออว่ะ
เออว่ะชื่อนางรำเต็มเลยนี่ว่า
อะไรอ่ะ
ทุกคน
ลืม
อะไรอ่ะ
ที่คนเขาเมื่อกี้มันมีคนเห็นสบายบนหลังคาบ้านหลังนี้
ใช่
แล้วพี่แบงค์ทักอ่ะที่เนี่ยมีตุ๊กตานางรำ
ใครอ่ะ
แต่ไม่รู้ว่าวงไหนนะสบายเยอะเลย
ใช่
เออใช่
สีชมพูมันก็ต้องมีตัวที่
มันต้องมีเออต้องหาสีที่ใกล้เคียงดิ
ให้มันเป็นสีชมพู
โอ้โห
มีปะ
เฮีย
มีปะ
อะไรอ่ะ
ชาร์จ
ไม่
สีชมพู
ไม่มี
<laughs>
โอ้โห
เชี่ยเดือดจ้า
เป็นนกแอร์เลย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ทูละฟอง
เป็นไงที่สุดยัง
สุดยัง
ไม่รู้ว่าเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่านะ
รีบ
กดหัวใจไปครับทุกคนฝากกดหัวใจไปครับ
เฮียนี้คืนนี้เราก็เจอทุกสีเลยปะ
เออ
สีเขียวสีน้ำเงินอ่ะ
เออ
ทุกคนไม่ต้องทำตามนะ
มาให้หมด
ไม่แนะนำแต่ไหนๆ
อ่า
จะปวดแล้วอ่ะ
ก็เบญจเพสและวันแรกของการเบญจเพส นางรำครับออกมาให้เห็นทั้งทุกสีเลยได้ไหมทั้งสีน้ำเงินสีเขียว สีอะไรสีชมพู นะ จะได้รู้ว่าโอเคตุ๊กตาแต่ละตัวเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรมีสีประจำตัว
อ่า
มีสบายประจำตัว
เออ
สีเขียวสีน้ำเงินสีชมพูนะออกมาให้พวกเราเห็นในคืนนี้เลยเฮ้ยมันไม่ครบคนเลย
อ่า
feel เหมือนเรียกไอ้เนี่ยเรียก baby อะเรียกเด็กอะ พี่บางสีอะไรดิ
ไม่มันคล้ายๆขัดสองตัวนี่เป็นขบวนการ Power Ranger
บางชอบสีอะไรสีเขียวปะ
สัตว์ เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
อุ้ยปวดขาอยู่
ใจเย็นระวังระวัง
ของจริงว่ะ
ใคร
พี่บางส่องดิ
ใคร
ได้ยินเสียงป่ะ
ไปก่อน
เหมือนคนร้องอ่ะ
ใช่
เอาให้แน่
แล้วร้องหวนหวนเนี่ยนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
ใครครับไม่ต้องร้องนะ
เฮ้ยเสียงผู้หญิงเลยเนี่ย
เออเสียง
ใช่
อย่างเงี้ย
เสียงผู้หญิงเลย ไอ้ไอ้บางโนร้องใหม่ดิ
ฮะ
ร้องใหม่ดิ
ทำไมอะ
เปล่า
ว่ามันต้องมีอะไรไม่ดีแน่ๆดูทรงแล้ว
ไม่
คิดดีไม่ได้เลย
TikTok ไม่อยากพูด
อ๋อโอเคโอเค ไอ้ที่เราได้จริงจังเลย ไอ้ก้อนไหม
มีปะ บ้าดิแล้วเสียงใคร
แต่ผมโคตรอยากมีเครื่องที่อีพิกไทม์เลยแหละถามตอบอะเพราะวันนั้นอ่ะเขายืนถามตอบตรงนี้เว้ย
อืม
อยู่ที่ไหนครับ
เออฉันดูอยู่
อยู่ข้างบน
เออ
โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ
เครื่องเขาอย่างเฟี้ยว
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเฮียปวดว่ะ
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนป่ะ
ใครอะ
ทำไมมันเหมือน
ไอ้กอนถ้ามึงไม่ไหวอ่ะไม่ต้องปีนก็ได้นะวันเนี้ย
เออมึง
ไม่ปีนเลย
อย่าฝืนไอ้ก่อนถ้าเจ็บก็
เออไม่ไหวอะบอกเพราะว่าเดี๋ยวไปถมพยาบาล
พัก
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ ใครอ่ะ
มันต้องมีคนผลักมานะมันถึงจะทำอย่างนั้นมันถึงจะไปแบบนั้นได้อะ
ใช่
ใครอยู่ข้าง
เฮ้ย ลงมาหาพวกเราข้างล่างได้เปล่า
มีใครอยู่ข้างบนบ้างวะ
มีใครอยู่ไหมครับ
ไอ้เชี่ยบันได ผิดทรงเลย
สิง
บันไดผิดทรงเลย
มันต้องมีคนอยู่ข้าง
ผิดทรง ผิดทรง
เฮ้ยใครวะเอาตั้งที่เดิมพี่เดี๋ยวขึ้นไปดูดีกว่าไอ้กอนนั้นมึงเฝ้าข้างล่างได้นะขึ้นไปนะ ขึ้นมาไม่ขึ้นทำไมอ่ะเจ็บขาโอ้โหไอ้กอนลอยว่ะ
ไอ้กอนถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืน
ไม่ทันปะ
เฮ้ยมีเสียง
เนี่ย
จากข้างบน
เฮ้ยพี่
จริงก็บอกแล้วว่ามันมีเสียงจากข้างบน
เสียงเหมือนคนเตะแก้วอ่ะ
เออ
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ใครวะมีคนอยู่ไหมครับ
ทุกคน
จริงๆ
ใครอะ
ว่ามีวะ
ใช่มันมีเสียงเศษเหมือน
มี ใช่
คนเตะแก้วอ่ะ พี่ เฮ้ย
มันมี ไอ้แบงค์
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ใครครับ
อะไร
อุ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
นู่นไงเวน รถพ่วงไอ้ส้นตีนโอ้โห
เฮ้ยพี่ใจเย็นเศษทุกคนรถพ่วงรถบรรทุก
เมื่อกี้ตกใจอะไรกันระแวงไปด้วย
ไม่แต่ข้างบนอ่ะมีแน่ๆไอ้เช้าเออ
มันมี
พี่บัง
ได้ยินเสียงคน
อะไรกันวะเนี่ย
เหมือนคนจะเตะแก้วอันนี้จริงๆเลย
หลอนจัดเลยตอนเนี้ย
ไม่คือข้างบนอ่ะมันมีสิ่งของที่เราเห็นกันอยู่แล้วเรารู้กันทุกคนว่ามันมีเว้ยแต่มันเหมือนเป็นคนอารมณ์เหมือนลื้อเหมือนเตะเหมือนเดินเตะอะไรสักอย่าง
ใครอ่ะ ไอ้เหี้ยสองรอบแล้วนะ
เฮ้ยกูว่ามีว่ะทรงเนี้ย
ผมว่ามี โฮมเลดเหรอ
คนเมื่อวะ
เนี่ยพี่บังเอากล้องขึ้นไปดูก่อนเลย
แต่คนมันต้องคุยกับเราดิมันไม่คุยวะ
พี่
หรือไม่ใช่คนวะ
ลองไอพี่บังถือกล้องดิ
เนี่ย
เสียงอะไรวะ
มันมีแน่ๆมันมีแน่
พี่ครับ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะถ้าเราเฟี้ยงหินขึ้นไปเขาจะ
ๆเฮ้ย
อะไรอะ
โน ห้องล่าง มาข้างล่างก่อน
อะไรล้มอ่ะ
เนี่ยเสียงยังดังเลย
เฮ้ย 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 อะไรขยับโอ้ยพี่จะปวดขี้เลย
มันต้องมีอะไร กูวันนี้กูพูดจริงว่ากูระแวงหุ่นทุกตัวเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว
อะไรอะ
สบายชมพู
เฮ้ย
ไอ้แบงค์
หรือจริงๆแล้วตัวนี้วะ
สบายชมพู
ไม่ใช่หรือจริงตัวนี้วะพี่
ไม่รู้
หรือจริงๆตัวนี้วะ เฮ้ยหรือจริงๆตัวนี้
โอ้โหไอ้เหี้ยขยันสีกันด้วย
ไม่เฮ้ย
กุมาร
หรือเป็นตัวนี้
มันได้ปะเนี่ย TikTok เนี่ย
ไม่เป็นไรไปส่องไป
กูระแวง
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่กันเงียบๆก่อนนะทุกคน
เดี๋ยวเราไปเคลียร์ข้างบน
ไอ้ตอนมึงเหี้ย
โอ้ย เชี่ย
ว่าไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
คือมันมีเสียงเดินเสียงขยับนู่นขยับนี่ คือแบบเชี่ยแม่งอะไรวะเนี่ย
ขึ้นไปดูเลยไหมจะได้เคลียร์
ได้นะ
ถ้าเฮียผมกลัวเป็นคนจรว่ะ เมื่อกี้เสียงเดินเตะแก้วจริง
ไม่มันมีข้างล่างก่อนตะเกียครับ
แสบท้องเลยวะ
ตะเกียมันมีข้าง
มีคนอยู่ไหมครับ
นี่ไงเรา
เฮ้ยว่ามีว่ะ
มีแน่ๆไอ้เชา ปะ เดี๋ยวขอขึ้น
คนจรเมื่อวานเนี่ย
เฮ้ยแต่จริงๆมัน53แล้วนะ
หน้าต่างเหรอ
เออ หรือยังไง
เฮ้ยที่ยังยืนตรงนี้ ไม่ผมกลัวขึ้นไปแล้วหัวเราโผล่แล้วเขาทำร้ายเราอะ แล้วยิ่งเป็นเจ้าเพศอยู่ไม่ใช่หรือ
เฮ้ยเฮ้ยใช่
อะไรอะ
คน
ไหนอะ
ไอ้แบงค์กูเห็นแวบ
สายมือประตู
ใครอะ
ๆกูเห็นแวบ
เฮ้ยกูว่าใช่ กูว่าชัวร์
ๆคน เดี๋ยว
เฮ้ย
กูแค่มีความรู้สึกว่า
เอางี้ไหมทางลงมันมีทางเดียวเราผลัก อันนี้มาอีกทีนึงเพราะไม่ยังไงมันลงไม่ได้แล้วเราเปิดไลฟ์เราค่อยขึ้นมาอีกทีนึงเปิดไลฟ์
เออ ได้นะ
ในแอปฟ้าเอาป่ะ
เออได้นะ
ได้ เอาดิผลักมานี่ก่อนผลัก
เอาดิมึงก็ลงไม่ได้อะไอเวน
ทุกคน
ไอ้กอนไปขี้เหรอ
ใช่
น่าปวดนะ
ไอ้ผมไม่ได้วอลมาด้วยแต่ผมปวดขี้
ที่มันสะกิดอยู่
วอนท้อ ไม่งั้นน่ะเราต้องออกไปดูหน้าบ้าน
ใช่ แต่บันไดอะมันลงไม่ได้เพราะทางลงมีทางเดียวมันก็ต้องอยู่ข้างบนแหละยกเว้นมันจะกระโดดหน้าต่างแต่กูไม่โดดด้วยคนหรอกประมาณ5 เมตรได้เลย
สูง54
ไปทุกคนไปที่เพจดีกว่า
ทุกคนคอมเมนต์โนอาให้ผมทีครับรบกวนหน่อยรบกวนทุกคนคอมเมนต์เพจโนอาให้ผมหน่อยเดี๋ยวเราไปเข้าเพจ
ไปเลยป่ะเดี๋ยวเข้าเพจเรามาขึ้นบันไดกัน
เดี๋ยวเราไปเข้าเพจ ไปทุกคนไป standby
งั้นผมเปิดรอยนะ
ได้ไป standby เลย ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมขอเดินออกแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ดูหน้าเพจนะ
เนี่ยปวดท้อง
ใครที่มาใหม่รอสักครู่นะ แต่ถ้าใครรู้อยู่แล้วอ่ะ ไปได้เลยครับไปที่เพจได้เลยนะ Facebook เพจโนอานะคอมเมนต์โนอาให้ผมหน่อย เดี๋ยวเราไปลุยต่อ อุ้ยทางเดินก็เละเทะ
เฮ้ยกลิ่นอะไรวะ
ทุกคนคอมเมนต์แล้วก็ใครที่เห็นคอมเมนต์แล้วย้ายไปที่ Facebook นะ Facebook เพจโนอานะครับย้ายเลยย้ายเลย แต่ถ้าใครไม่รู้รอสักครู่ มา
อ่ะทุกคน
เดี๋ยวช่องแอปแดงเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะไปเจอกันในเพจนะครับ
ขออนุญาตวางก่อน ไม่มี